เฮ้ยถอดฮุก
ทำไมนอนแบบเงียบๆอ่ะ
โอ้ยอยู่บนอยู่บน
โอ้ตะขอขาวเต็มแบบเลย
อยู่บนอยู่บนเนินแขวนบนเนิน
ขาวขาวตะขอขาว
บนเนิน บนเนินบนเนิน
เนิน
ขาว
บนเนินบนเนินบนเนิน
ไม่ทัน
อะไรวะ
<chuckles>
มันคุยอะไรกันว่าทำไมกูไม่เข้าใจกับอะไรใครเลยแต่ตอนนี้
ผมคิดเอง
ไปแล้วไปแล้วเฟดไปแล้ว
มันขึ้นเป็นรูปกะโหลกแล้วก็มีผักมีตะขอนอนปะ
กลับไปเครื่องเดิม
มีเปิดขึ้นมาพี่เอขวาล่าง
ฮะอะไรนะ
เฮ้ยเฮ้ยหัวคุณคุณมา
ไอเบลไอเบล วะ
คุณ พี่ส้มสุดท้าย
มาแล้วมาแล้ว
หัวคุณคุณเที่ยวเครื่อง ตามรอยเท้าหนูไปว่ะ
ไปเครื่องริมนู้นดีกว่า
เฮ้ยมันวนหาพี่เป้ยอยู่ในแมนนะ
อ่า
อ๋อมีกระดูกแตกด้วยว่ะ คิลเลอร์ปิง
พี่แอบนะพี่ไม่ได้ยั่วยั่วยั่วยวนมันนะ
อุ๊ยยั่วยวนหัวคุณหน่อยไม่ได้เหรอ
ยั่วยวนหัวคุณ
อืม
ชื่อตอนนะพี่เปอร์
เดี๋ยวกูจะฟ้องผัวมึงเดี๋ยว
ไม่มีค่ะ
มันไปแล้วนะมันไปแล้วนะมันหาพี่มันวนหาพี่ไม่เจอมันไปแล้ว
บ้านใหญ่บ้านใหญ่นะบ้านใหญ่ เห็นใครแวบๆแถวบ้านใหญ่
อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่เข้าไปในบ้านใหญ่
ผมเองอะ
เฟดเฟดเฟด
เดี๋ยวเรากลับไปเอาเครื่องเนินที่เอเราแขวนกัน
ได้ครับเครื่องเนินใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มันติดบ้านใหญ่
ได้ครับ เอาไว้เบลจุกสองเครื่องว่ะ
ทำไมเครื่องมันแรงน้ำมันไม่หมด
ไปไหนอ่ะบ้านเล็กเหรอ
น้ำมันจะหมด ผมอยู่รถเหลือง
จะกลับมาบ้านใหญ่ไหมถ้าไม่มาจะได้ซ่อม
ไม่กลับไม่กลับ
โอเค
มีอยู่เครื่องหลังบ้านใหญ่ครับ ตรงเนินครับ
เห็นผีแวบๆตรง รถเหลือง เฮ้ยมันมาบ้านใหญ่มันกลับมาบ้านใหญ่
<laughs> หัวคุณคุณไม่เอา
ไอ้แจ๋วไม่มาแต่ว่าผีแม่งมา
หัวคุณขุน
เอะ
ครับ
เดี๋ยวผมยัดเฟืองบ้านใหญ่ละกันเฮ้อ
ตามเคยอยู่
เฮ้ยอ๋อตกใจนึกว่ามาหาเรา
เฮ้ย
ทิ้ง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 
หัวคุณคุณมันเอาหนูแล้ว
ผีทิ้งผมผีทิ้งผม
อุ้ย
ผีทิ้งผม
กลับไปเอา
ผมผมเข้าบ้านไม่ได้แล
บ้านใหญ่บ้านใหญ่ บ้านใหญ่ อยู่แถวบ้าน้ใหญ่อ่า
วอ่ะ
ถอนฮุกผมไม่ถอนฮุก
ไม่ผมร่วง ผมร่วง
เว้ย
เฮ้ยไม่อุ้มเฉย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตามพี่ส้ม
เออเออตามคุณส้ม
ผมโคบแล้วกันผมนอนโคบเลย
เอมาดึงเอมาดึง อ้าว
กำลังไป
มันตามถ้ามันตามไม่ได้มันน่าจะกลับมาว่ะ ไปไปเอมันกลับมามันตามไม่
มันมา
ฮุกฮุกนี้เลยฮุกนี้เลยเนี่ยเนี่ยฮุกฮุกที่พี่ส้มจะตรงหน้ามา
ได้
ตรงหน้าเดินมานั่นแหละ
คานออกไปหน่อยคานออกไปหน่อยเดี๋ยวถอนไม่ทัน
มีฮุกไหนบ้างอะ
นั่นแหละ จังหวะนี้
ฮุกข้างหลัง ข้างหน้าเออ
นั่นแหละ เออ
เฮ้ยมันจะไปไหน
ทำไมฮุก สาวโคตรเยอะ
ฮุกฮุกข้างรถขยะ
แล้วขยะแล้วขยะเฮ้ยเฮ้ยมอไซค์มีมอไซค์มีมอไซค์
เอ้ยบล็อกบล็อกหนูบล็อกหนูบล็อกหนูบล็อก
อีกทีเดียวอีกทีเดียว
โอเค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 หลุดแล้วหลุดแล้ว
อ่า ขอบคุณครับ ผีจักปังแน่
ไอเบลโดนซ้ำไอเบลโดนซ้ำ
ซ้ำว่ะ ไม่เป็นไร
อ่าฮะ
ไปซ่อมดีกว่าไปซ่อมรถเหลืองดีกว่าข้างรถขยะดีกว่า
รถเหลืองมีไหมอยู่วะ
เอ้ยมีคนซ่อมอยู่บ้านเล็ก
เอ๊ะ
เฮ้ยผีปิ้งไอ้
เอ่อโอ้โหฮุกนั้นใกล้
ผีวาร์ป
โอ้โหไกลเหลือเกิน
แจ๋วอย่าคานเข้าฮุกสิ
แป๊บนึงแป๊บนึงโอ้โหทันไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ เอ้ยมันไปฮุกเดิมว่ะเอ้ยรถรถรถขยะ
รถรถขยะรถขยะ
เบอร์ตรงนั้นแหละให้เบอร์ตรงนั้นแหละ
โอเคโอเคถอนถอนถอน
นั่นแหละ ขอเลยขอเลย
ไม่ทันน่ะ
เฮ้ยขอมอไซค์ขอมอไซค์ขอมอไซค์
อุ้ย
อีกทีเดียวเท่านั้น
เออแล้วแล้วผมล่ะ
ไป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 
เลยเลย
แล้วผมล่ะ
เดี๋ยวมาเจ้าพี่ขึ้น
แล้ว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 ผมล่ะ
เออ เออมึงไม่ลดละเลิกกับกูเลยเหรอ
ถอนเลย เออ
เอ
โอ้โห
เออ
อ เออ
พี่คานออกมาพี่คานออกมา
หาไม่ได้หาไม่ได้
เดี๋ยวพี่จะ เดี๋ยวพี่จะเข้าไม้เดี๋ยวพี่จะเข้าไม้อย่ามาปัก
เอายึกยื้อยึกยื้อเอายึกยื้อ
ไอ้แจ๋วจะโชว์ตัวทำไม
ถอนเอ๊ถอน
อุ้มอุ้ม
ว่าเหรอ
เฮ้ยถอนไม่ได้ถอนไม่ได้
อ้าว
ไม่ได้แล้วจะมารับมีดทำไมวะ
<laughs>
พี่เอ๊มาฮิวหนูแล้วหนูไปหาก็ได้ เครื่องแดงอยู่เลยว่ะ
เบลพี่อยู่หลังถังขยะ
หนูกำลังไปหามันยังวนอยู่ทางนั้น
ลืมไปว่า
ปุ๊บ
คือครูดาวนะ
ยัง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 ไม่อุ้มยังไม่อุ้ม ใครเข้าไม้
อ้าว
อุ้มแล้ว
อุ้มแล้วอุ้มแล้วอุ้มแล้ว
อ้าว
โอ้ช่วยพี่เปิ้ลคนนึง
มาดึงก่อนมาดึงก่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แหว กลับไปแล้ว
พี่เปอร์โดนซ้ำแน่
มีทางหลัง
ที่ไหนล่ะหนูตั้งหาก
เออ งั้นพี่ดึงนะท่านั้น
เออ
เอ้าเวรกรรมล้ม
ดึงเลยดึงเลยดึงเลย
อ้าว ฮิวเลยฮิวเลย
แขน
น่าจะน่าจะได้แค่ฮิวคนเดียว
ไปแล้วไปแล้ว
กลับมาแน่มันกลับมาแน่
ไป
เปลี่ยน
ไป
แล้วไปเลยอ่ะ
จุดก่อนเปลี่ยนจุดก่อน
ไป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 
เดี๋ยวผมไปดึงเอให้ก็ได้ไปหาฮิวกันก่อน
เฮ้ย
ที่ไหนอะ
ชิปหาย
อ้าว
คือเจอลินอ่ะมันต้องไม่เจ็บอ่ะ
อืมยากอะ
อุ้ยเหี้ยถอนไม่ได้
ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับแฟน
เอ้ไปหลังบ้านเล็ก ไปหลัง
หันหน้าตามรอยเท้าพี่ส้มไป
นี่นี่นี่ เอาบ้านเล็กก็ได้ เดี๋ยวจะฮิวให้
มันตามผมบ้านบ้านใหญ่
ไอ้เจ้ารอแป๊บนึงนะ
โอ้โห
อ่าค่ะ
เพราะว่า
เออก็หนูฮิวตัวเองก็ได้นะ
มีกระเป๋าเหรอ
อ่าลืมบอก sorry
สองดอกกันนะวันนี้สองดอกกันนะเกมเดียวก็
โอ้โหโดนปลายมีด
มันอุ้มไหมครับ
มันไปกลับไปฮุก
นนอนไม้ไหมฮะ
ผมอยู่ไม้ครับ แต่ไม่ทัน
อุ้มใช่ไหมฮะ
โอ้โห โอ้โหอยู่ใกล้ฮุกเลย เอาเบลขึ้นก่อน
เจ้าไปหาไปหาเอบ้านเล็ก
เบลอยู่ข้างบ้านใหญ่วิ่งมา
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
มันมันอยู่ไหนอะวิ่งอ้อมไปดึงพี่ส้มได้ไหม
อยู่กับพี่อยู่กับพี่
มันอยู่กับพี่เปอร์หนูมาหาพี่เอละ
บ้านใหญ่
เบลเขาวิ่งกันแถวนี้ลูก
โอ้โอ พี่เอ็ม
อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่
โอ้ไม่ไม่ไม่กลับฮุกมันกลับฮุก
พี่เอไปช่วยพี่ส้มก่อน
กลับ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 ผีกลับ
มันกลับฮุก มันกลับฮุกมันกลับฮุกเบลเบลระวัง
กลับหรือเฟดวะ
เป็ดมาฮุก
มานี่
พี่ส้มจะตาย
หนึ่งพันพัน
หิวเลยหิวเลย มันวนอยู่ มันกำลังไปแถวบ้านใหญ่
มาบ้านใหญ่ละ
อือฮึ อยู่บ้านใหญ่
วนกลับละกลับละพี่เปิ้ลกำลังกลับนะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาไม้ยัดหน้า พี่ส้มไปเลยไปเลยไปเลย
อุ้ยผมผมดึงขา ผมดึงขา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่การเรื่องบ้านกลาง
สวย
มันห่วงเครื่องนี้นะไอ้ผีตัวเนี้ย
อุ้ยเครื่องสั่นเลย
<laughs> ไอเบล
เดี๋ยวนะรีบทำเลยอยากทำอะไรรีบทำ
พี่ส้มพี่ส้มหนูอยู่บ้านกลาง
เวลามีจำกัดเวลามีจำกัด
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ฉีกไปปั่นอยู่ตรงข้างบ้านเล็ก ได้ไกลหน่อย
เวลามีจำกัดเวลามีจำกัด
ตามต่อวะ
เอเจ วี ไอ พี อ๋อขอโทษไม่เห็น ไม่ได้เอาพันธะมา
เอาวีพีโอ
ไม่รู้ว่าอยู่นี่กัน
ไม่เป็นไรครับ
เออ
ทืบเครื่องมาทืบเครื่อง
มาน่าจะมาอุ้มผมผม
อุ้มอุ้ม
ผมอยู่หน้าห้องวีไง
ค่ะค่ะ เราลงล่างเหรอ
ไม่ลงว่ะ สงสัยมีเสาขาวเฮ้ย
ข้างนอกหรือเปล่าแล้วขอขาวบนเนิน
มี มีเสาขาวบนเนิน
บนเนินบนเนิน เดี๋ยวแขวนบอกหนึ่งสองสาม
เบลบอย เออ
จิ๊บจิ๊บ
อ่าน่าจะเฟดไปบ้านใหญ่
เบลเดี๋ยวพี่อ้อมไปช่วย มาตามเบลใช่ไหม
มันจะเห็นหนูนะทืบเครื่องอยู่ทืบเครื่อง
ตามเบล
ทึบเครื่องทึบเครื่อง
หนูหนูทำหัวยักยักอยู่ทำหัวยักยัก
มันเห็นป่ะ
มันกลับกลับฮุกกลับฮุกไม่เห็น
กลับปุ๊บ เวลาเวลาดึงได้ดึงได้ ดึงแล้วก็รีบไปเลยเดี๋ยวบังให้
มันมาแตะเครื่องบ้านกลางก่อน
เออกระโดดมาเอากูเลยนะมึง
โอ้เจอที่ไหน
มันไม่ตามนะ มันไม่ตามหนู
โอ้เฮียไม่เป็นไรมีทางหลังมีทางหลัง
โอเค
เฮ้ยแทงหลังแล้วไปไงต่ออ่ะ
ก็เดี๋ยวเล่นแถวนี้แหละไม่เป็นไรซ่อมเถอะ
เบล เบลมีอะดรีนาลีนหรือเปล่า
ไปเถอะเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวมีอยู่
โอเค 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 กดได้ทีหนึ่งนะเบล
มันเอาหนูแล้วมันเอาหนูแล้วพี่เปิ้ลไปหาฮิว
โอเคครับ
เฮ้ยมัน มันตามพี่เปิ้ลไประวัง
อ่า ไม่เป็นไรมันตามห่างอยู่มันตามห่างอยู่
ตามยาวเลย
เปิดประตูพี่ไปเปิดประตูนู้น
เดี๋ยวหนูไปประตูนู้น
ตอนแรกมันก็หลง
โอ้ กด กดตายยากไปทันหรือ ออกเลยออกเลย
ได้หรือเปล่าก่อน
อ้าวหันกลับไปทางเดิมไม่ได้
รีบออกให้ไวขอบอก กำลังจะโดนแขวนในสามสอง
ประตูอยู่ไหนอะฮะ อยู่ไหนก็ได้นะ
เบลประตูอยู่ข้างบ้านใหญ่
เขาเปิดสองประตูอ่ะ
แล้วก็หลังบ้านเล็ก
เปิดออกเลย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 
เบลไปสักประตู
มามามา
เอออกไปมันตามมาแล้ว
ค่ะ
มันไปอยู่ประตูพี่อยู่ประตูพี่ข้างบ้านใหญ่
ให้น่ากลัวไปก่อน นี่
นี่ฉีกแผลโชว์ด้วยนี่นี่
เอ้เอ้สามทีค่ะคืนพอดีเป๊ะ
<laughs>
นี่แขม
ยังไม่เสร็จด้วย
<laughs> กำไรใครก่อ
อ๋อ พี่ฉีกเบลสามทีเลยเหรอ
<coughs> ไม่รู้อ๋ออีกอันนั้นอีกคนหนึ่ง
เออ
หรือเปล่า <laughs> มันมันออกนอกแบบไปแล้ว อะไรคือเปิร์ก เสียงแหบ
เออ
เออมา ดัน ยามาโอกะ
อยู่เครื่องกลางกับไม่รู้แจ๋วหรือว่าคุณส้ม
โนเจ้า
แจ๋ว
อุ้ย มันไม่ได้ยืนดูดเราอยู่ตรงไหนกันนะ
มองรอบๆ
น่ากลัวว่ะตรงนี้แม่งโล่งเกิน
อยู่ตรงกลางก็
ขนลุก
แจ๋วมาอยู่มุมพี่อะ
เมื่อกี้ดัง
มุมพี่มันมัน มุมตรงนู้นอะด้านหลังอะด้านป่าไผ่อะ มาแล้ว
เฮ้ย
ไป
ตัวอะไรเหรอไมเคิลเหรอ
เดเลดครับเดเลด
เดเลดเดเลดเดเลด
ตามใครอ่ะ
ไม่เห็นไม่เห็น ตอนพี่วิ่งออกมาอ๋ออยู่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 ตามไปทางเอเฮ้ยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวไปซ้าย
มัน มันไปบ้านเล็ก
เลี้ยวไปทางซ้ายบนเฮ้ยยังวนยังวนรอบเครื่องอยู่
ยังวนอยู่เครื่องมึงไม่เห็นหูกูอ่ะเพื่อน <laughs>
ยังวนอยู่แถวเครื่องกลางนะฮะแต่ตอนนี้ไม่ไม่เห็นแล้วตอนนี้ไม่เห็นแล้ว
โอ้ผม
จะจะกลับไปซ่อมเหรอ
ครับ
นั่นไงกูว่าแล้วมันดัก
ปงปงชึง
ตามไหมตามตามตาม
มาไหมหนุ่ม
ตาม
มีไฟฉายเหลืองอยู่บ้านเล็ก
อีแน่อีแน่
เอไปเครื่องกลางกัน
ป่ะ
เร็วเร็วเร็วเครื่องกลางใกล้จะเสร็จแล้ว เอ๊ะเดี๋ยว มันทิ้งแจ๋วหรือเปล่าทำไมขาแมงมุมไม่กระดิก
ไม่ทิ้งไม่ทิ้งครับ
อ๋อมันไม่
ก็มันหายตัวอยู่นี่กูตันมึงสองทีเลย
เข้าเฟส ตะกี้
เข้าวิน
ผมตายวันนี้แหละใช่เข้าวิน
ตะกี้นี่เสร็จเครื่องไหน
บ้านเล็ก
โอเคงั้นไปขวา ขวา แถวๆนี้
เริ่มเข้าวิน
ตรงไปมีเครื่อง
อ่าขวาบน
killer เข้าวิน
มีเทมไฟด้วย
เดินไม่ขัดตูดแย่เข้าวิน
เบลไม่ไม่มีไม่มี
เออ ไม่เองไม่ดึงเกงไหนวะ
เฮ้ยฟังกูหน่อย
เร็วพี่อย่า
มันมันมีอะไรผิ
ข้างนอก
<laughs>
ดปกติไหมโทเทมไฟอ่ะ
ไม่มีไม่มี
ไม่ได้กั้นหน้าต่างกั้นอะไรเนี่ย
ไม่มีไม่มีน่าจะกลืนกินเปล่า
เมื่อกี้กำลังจะห้ามคุณส้มว่าอาจจะเป็นที่ดิน
โอ้ต่อยที่ดินผมก็เจ็บมาแล้วผมอยากมีที่ดินเป็นของตัวเองเออ <laughs> หลอกกูได้ลงคอไฟไปไหนก่อนเมื่อกี้ไฟไปไหนเพื่อน
มอบที่ดินให้เบลไง โอ้โหใคร
บ้านใหญ่ต่อบ้านใหญ่ต่อ เดี๋ยวผมไป
ดูสกิลเลยนะ
เดี๋ยวผมไปช่วยเองไปบ้านใหญ่ฮะ
แขวนครับ
พี่ส้มทางนี้
ขึ้นมาบนแล้วนะมันขึ้นมาบนแล้ว เอ้าไอ้เหี้ยมันมันต้องมีบาร์บีคิวไหมก็ อะไรสักอย่าง เพราะมันเห็นผม
หนูเราช่วย
ขอคนช่วยแทนหน่อยฮะ เดี๋ยวใช้ไม้ไปกี่แผ่น
ใช้ไปประมาณนับอยู่เนื้อนับอยู่
แจ๋ว <laughs>
สามแผ่นบ้านเล็กไปแล้ว
บ้านเล็กไปแล้วเหรอกำ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มาล้มแถวแจ๋วได้ปะ มีถอนฮุก
แป๊บนึงฮะ ไม่ทันไปไม่ทัน เออ ถ้าจะโดน
โอ้ยใกล้
บ้านกลางหรือไม่ก็ ไม่ก็บ้านเล็ก ซ้ายกลาง ซ้ายกลาง เข้าไม้ไม่ทัน เหมือนจะขึ้นไปเอ่อบนนะ
บ้านใหญ่เอเทพไป
อ๋อ มันมีบาร์บีคิว มันน่าจะเห็นเอ
ว้าวหนู
มันมีบาร์บีคิว ขอฮิวเลย
ซื้อเครื่องซื้อเครื่อง
หนูมีเฟืองหนูจะยัดเครื่องสุดท้ายให้
ผมไปซ้ำเครื่อง
ไปแล้วอะ
ไปจับเครื่องไปหาจับเครื่องเลยเดี๋ยวผม
หายไปแล้วอะ
ยังไงอยู่ข้างหลัง
เงียบไปแล้วเงียบไปแล้ว
แต่พอมันออกเฟสแล้วมันเงียบ
เอ้ย
คุณส้มฉีกได้ไหมเดี๋ยวผม ผมจะแทงหลัง
อ๋อโอเคได้
อ้าว
ยกให้
มันไปไหนอะมันกลับไปเครื่องเหรอ
มีคนมีคน กลับไปเครื่องกลางเอ้ยเครื่องบ้านใหญ่
เอ๊ออกมาแล้วข้างบ้านนะหนูยัดเฟืองไว้รอ
เฮ้ย
เอไม่ปล่อยเครื่องวะ
อ้าว
เขาก็พูดกันอยู่ว่าปล่อยมันกลับไปเครื่อง
จะแข็งอะทำไมอะ
มึงแข็งมึงก็ปล่อยตอนมันตี
ผมถอนฮุกให้พี่เอ มีม้าเปล่ามีม้าเปล่า
ไม่ได้เออมี
มึงแข็งให้มัน
มีม้า
มีมี
ดึงหลัง
เปล่า
มีมี
เลยนะ มึงคิดได้ยังไง
อ้าวอ้าว
มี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  พานออกก่อน
พี่ไปซ่อมเครื่อง
ถอนไปแล้วใช่ป่ะฮุงนั้น
เอ๊ะ ฮุกละถอดฮุกเอ้ยเอ้ยถอดแล้วครับพูดไม่ถูกเลย
โอเค
มันกลับมามันกลับมามันกลับมาหามันกลับมาอุ้ม
เนี่ย โอ้ไม่ก็ไม่มีฮุก
เอาหาไม่เจอเหรอเอ้ยมึงหากูไม่เจอจริงปะเนี่ย โอ้ killer
ฮุกเกิด
ครับ
มันทำท่าจะกลับไป
killer หาหนูไม่เจอมันอยู่มันอยู่มันอยู่มันเจอละมันเจอละมันเจอละ
เออแล้วไงอ่ะก็ไม่มีฮุกถอนหรือเปล่า
ถ้าถ้าแขวนได้บอกล่วงหน้าหน่อยนะ
โอ้
จะเข้าตู้
ไปไหนเราก็ไม่รู้อ่ะ
เฟลทำเครื่องระเบิดในศูนย์
<laughs> แต่ผมมีเพื่อนอยู่เครื่องนี้
มันอยู่แถวเอนั่นแหละ
อ๋อนี่ไงอยู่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 ไปบ้านไปบ้านไปเครื่องไปเครื่อง
เอ๊ะ เอ๊ะไอ้เจ้าโอ้
เอ
เอ
อ
โหโอ้โหผมวนรอด้วยมา
อ
ปัดเครื่องแม่งตรงนี้แหละ
มันวนมันวนมันวน
เอ๊
เอ
มันกลับมาแล้ว
ะเอ๊ะ
้ย เอ
บอกบอกเหตุการณ์
ย
บอกเหตุการณ์คนที่ไม่เห็นหน่อยดิ
เอ๊ะ
มันเป็นยังไงเอ๊ะ
เอ้ย
อยู่อยู่บ้านใหญ่เนี่ยเล่นกันอยู่บ้านใหญ่
เออ
เล่น
เอ๊
เขายึก
เฮ้ยอุ้ยไอ้เหี้ย
ยึกยือ
ะ
พับไม้ไม่ลงพับไม้ไม่ลงช่วยผมด้วย
เขายึกยือกันอยู่
อืม
มาดึงมาดึง
เบ ลช่วยผมหน่อยมันไปพรุ่งนั้นแหละ
เอาฮุกนี้ปะ
ถอนถอนถอน
ผมถอนผม
ใช่
ถอนถอน
มีกองผมมีกองผมมีกอง โป๊ะโป๊ะ
เอ
สวยไปเอาเอขึ้นไปเอา
เอ
อ
เอขึ้นไปเอาเอขึ้น
อ
ไปเลยไอ้เบล
ไปพี่หนูรับเอ้า
โอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่
เออถ่ายแล้วเอ้ยมัน
สวย
โดนไม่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 โดน
ตีเวอร์
บล็อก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 
ทำพี่โอ้พี่กูเข้ามุม
เอ้าเอเลี้ยวไปหาเขา
ไม่
ไปอุ้มพี่ส้มเชื่อไหมโอ้ยไม่ว่ะเอาไอ้เบลว่ะ
ตามผมอ่ะ
มันหมั่นเขี้ยวอ่ะ
พี่เพิ่มวนกลับมาเลย
จะคานผมจะคานเข้าไม้ผมจะคานเข้าไม้
พี่เพิ่มวนกลับมาไหนครับ นี่ไหนนี่ไหนเอานี่
ถ้ากูไม่เสียเวลาวิ่งไปตู้วิ่งมาเครื่องวิ่งไปตู้วิ่งมาเครื่องมันเสร็จไปแล้วเครื่องเมื่อกี้
ไม่ไม่พี่เปิ้ลไม่ต้องมาพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลซ่อมไปเลย
ไม่เอาไม่เอา
มันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วมันกลับมาอุ้มพี่ส้มแล้ว
ผมดูทรงไอ้แจ๋วจะล่วง
ไม่แต่ไม่เจ็บเลยเบล
เบลถอดฮุ
วันนี้
ก
ดูไม่ทันกองมันช้ากองมันช้า
ฮุกเดิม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 
บล็อก
ผมไปดีกว่าผมไปดีกว่า
บล็อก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 ลูกทีเดียวโอ้โห
เอาพี่เอขึ้นดีกว่าขอโทษขอโทษ
พี่เบลเคยพี่จะลงไม่ได้
สนใจไม่ทันไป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 ผมบล็อกให้ผมบล็อกให้ไม่เป็นไร พี่เอไม่เป็นไรพี่เอมันแซงผม อย่ากลับไปไป
อ้าว
เอ่อคนเจ็บอ่ะคนที่ลงจากฮุกมาคุณส้มหรือแจ๋ว
ไม่อุ้มหรอก มันเหมือนเกี้ยว
ผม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 
ไปขวาล่างเลยครับไปขวาล่างเลย
มันอุ้มมันอุ้มมัน มันอุ้ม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 
เดี๋ยวเดี๋ยวผมรอสอนฮุกให้ผมรอสอนฮุกให้
น่าจะฮุกนี้ปะ
เดี๋ยวผมรอช่วย
ใช่ใช่เออเออฮุกหลังฮุกหลัง ฮุกหลังมาฮุกเดิม
เดิมฮุกเดิมฮุกเดิมฮุกเดิม
หลัง เดิมฮุกเดิมฮุกเดิม
เดี๋ยวผมรอช่วยคนแถวนั้นแหละ
ไว้วางอีกแล้ววางอีก
มันวางมัน
เอ
แล้ว
วางเออ
อ สนุกว่ะ
ดุกว่าเป็นเกม
เฮ้ยพี่ล้มไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่เป็นไรพี่หนูรอถอนฮุกอยู่
พี่พี่ไม่ล้ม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 
ไปหนูจะฉีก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 
ไปช่วยไปซ่อมเครื่องขวาล่างคนหนึ่งใครก็ได้ตกลงกันเลยตกลงกันเลย
ได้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  เดี๋ยวหนูไปเดี๋ยวหนูไปเดี๋ยวหนูไปเองเดี๋ยวหนูไปเอง
แต่เครื่องนี้ก็มีเฟืองนะ
อ่ะพี่ส้มกำลังวิ่งไปทางนู้นนะ
พี่ออกมาขวาบน ไล่พี่อยู่
ขวาล่าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
เอาเหรอ ไปขอล่างก็ได้
เหมือนกูหายไปจากเกมอะเนาะเมื่อกี้นะที่กูไปซ่อม
ข้างบนมันมันแบบชุลมุนสุด
ช่วยด้วย
ๆหลุดหรือเปล่าอ๋อ
ด้วย ขอบคุณครับ
มันมันไม่ตาม
ตรงไปอีกพี่เอเนี่ยแหละ
เออ
แล้วเห็นแล้ว
คือทางขวา
อะไรมันฟาดหลังวิดวิดอยู่
เครื่องไหนเครื่องนู้น
น่าจะเครื่องริมสุด
เฮ้ยพี่ขอโทษพี่ขอโทษที่พี่มา
มาเลยมาเลย
ไม่เป็นไรพี่เอไปซ่อม
โอ้โห อยู่ตรงไม้พอดีเป๊ะ
เร็วไปดึงไม
เอ้อ ไปนะ
มันกลับไปมันกลับไปมันกลับไป
เออเราพับไม้ใช่ไหม
กลับไปมันกลับไป
ใช่ใช่ใช่พี่เปิ้ลรอพับอยู่เอาเลย
จังหวะนี้แหละ
ทางนั้นแหละ
โอ้
เอ
สวย
ย มันโอ้โหแล้วเชื่อหนูสิ
กลับไป ผมกลับไป
อ
เดี๋ยวมีอะดรีนาลีนหรือเปล่า
กลับไป
มีมีพี่ติดเครื่องเลยติดเครื่องเลย
ผมกลับไป
ผมรอ
ทำไมมันตี
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
support พี่ส้มอยู่
แต่ผม
สามวิสามวิสามวิ
ผมรอ support พี่ส้มอยู่ เออเข้าตู้ไปเลยตึงๆเออ
ทำไมมันตีแต่ผมทำไมมันตีแต่ผม
โอ้โห
โนวัน
เออ
เออ
กระโดดตู้ตึงๆหาโนวันเลย
กูทำทุกอย่างแล้วหวังว่าพวกมึงจะพอใจ
เออ
หาโนวันด่วนๆเลย นี่ทำไมมองไม่เห็นโนวันแล้วล่ะ
พี่เฟอร์แกล้งว่าถ่ายเกม
<laughs>
ไปยืนเปิดตู้อย่างเดียว
บ้านเล็กไม่ไม่ใช่บ้านเล็กไม่ใช่โนวา
กว่าจะกว่าจะมาซ่อมกัน
บ้านใหญ่ บ้านใหญ่ดูอยู่ครับ
เฮ้ยอยู่กับพี่พี่ล่วง ไหม
โนวันอยู่
หนูไปดึง
ไม่
ซ้ายบนซ้ายบนข้างบ้านใหญ่ซ้ายบนใกล้ๆฮุกเลย
หนูไปดึง
เห็นเหรอเห็นเหรอ
เห็นเห็น
เบลไป
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยกลับมากลับมากลับมาอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า
เบลเบล โอเคโอเค
แอบก่อนแอบก่อน
แล้ว
เออมาดึงฮุกได้
มันเจอมันเจอโนวันมันเจอโนวันมันเจอโทเทมตัวเอง
เอ้ยกลับมาฮุกกลับมาฮุกกลับมาฮุกเข้าโนวันได้เข้าโนวันได้
เข้าเลยเข้าเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าโนมาคนหนึ่งพี่เปิดประตูคนหนึ่ง
เข้าโนวันได้
ผมอยู่โนวันผมอยู่โนวัน
หนูกำลังหนูกำลัง
พี่เปิดพี่เปิดประตูหลังหก
เลาะมาช่วยพี่เปอร์หนูกำลังเลาะ
มันไปดูประตูขวาบน
หนูกำลังเลาะมาช่วยพี่เปอร์
มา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 ดึง
พี่เอช่วยเลย
มาดึงได้มาตรงไม้อะมาตรงไม้
มันเช็คโนวันตายตายวันนี้ตายดึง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 
ดึงเลยดึงเลยดึงเลย เออดึง
มาเลยมาฮุกนี้เลย
ตาม
เลยดึงเลย
มาฮุกนี้เลยมาฮุกนี้เลยเอ้ยมามาประตูนี้เลย
โอ้ my god โนวัน
พี่เปอร์หิวไหม
เออมันโนวันอะไปเอาโน
ไปแกะโนวันก่อน
อ๋อได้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 
เออ
มันมันอยู่ไหน
เฮ้ยมันอยู่
แต่มันไม่อุ้มนะมันไม่อุ้ม
ครบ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 ละคาน
มันมาเช็คโนวัน
กลับมาแล้ว killer กลับมาบ้านใหญ่แล้วแกะได้แกะได้ตอนนี้แกะได้
แกะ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 
แกะเลย
สลับกันแกะ
อุ้มแล้ว
แกะเลย
พี่ส้ม
อุ้มไปแจ๋วแล้วอุ้มไปแจ๋วแล้ว
แกะเลย
อุ้มแล้ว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  ฮุกไหนอ่ะ
น่าจะแขวน
แกอยู่ผมแกอยู่ผม
ฮุกฮุกหน้า
ขวาบน
แกอยู่
ฮุกหน้าฮุกฮุกหน้าบ้าน
เอ้ยไปแขวนหน้าบ้านใหญ่หน้าบ้านใหญ่ นั่นแหละครับ
ไม่ทัน
ยังไม่หมด
อ้าว
ทัน
ไม่ผมจะคล่อมจุ๊บไว้
พี่ส้มมันไปหาพี่ส้มแล้ว
พี่แก่แล้ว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  โนวันแตกแล้วโนวันแตกแล้วพี่เปิดส้มส้มอยู่หกที่พี่โดนแขวน
รีบโคบดิรีบโคบดิ ทำไมไม่โคบอ่ะ
เอฟครบเลยเอฟครบเลย มันจะไม่กลับมา
อะไรพี่อยู่
อันนั้นพี่เอ
เอาพี่เอาไปเอาน้องก่อน
ไอ้เชี่ยผมจะร่วง
ประตูอยู่ขวาบน
นะครับมันกลับมา
คุณส้มไป
กลับไป
มันมาพี่มันมาพี่
ไปถึงประตูได้ไหมอ่ะ
กลับไปกลับไปส้มอยู่หน้าประตูส้มอยู่หน้าประตู
มันมา พี่มันมา
มา
มันอุ้มมันอุ้มมันอุ้ม
พี่ มามามาคิวก่อนพี่เปิ้ลมาหนูอยู่นี่หนูอยู่นี่หนูอยู่นี่
มารวมรวมรวมตรงไหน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 
แขวน
คุณส้มอยู่ไหน
อยู่หน้าฮุกเอเนี่ย
โอเคงั้นคุณส้ม
ระวังระวังมันไปประตูมันไปประตู
ไปเบลไปล่อล่อหน้าประตูกัน อ้าวไอ้แจ๋ววิ่งกลับอ่ะไอ้แจ๋วไม่มากับพี่อ่ะ
เฮ้ย เฟสบาร์พับไม่ได้โอ้โหดีนะมึงโง่เลย
มันกลับมาฮุกมันกลับมาฮุกมันกลับมาฮุก
อ้าวคุณส้มไม่ได้ดึงเหรอ
ไม่
นี่ไงไปยังไม่ถึง
ตอนแรก
ไม่เป็นไร
เลย
พี่ส้มระวัง
มันยังอยู่
มันไปหาพี่ส้มมันไปหาพี่ส้ม มันไปประตูมันไปประตูลุกลุก
<laughs> เออใครกดหัวกันไว้
มันกลับมาฮุกมันกลับมาฮุกมันกลับมาฮุกมันเห็นพี่ส้มมันเห็นพี่ส้ม
มา
มันกลับมาฮุกมันกลับมาฮุกมันหลอกมันหลอก
พี่ส้มมา regroup ก่อนได้นะพี่เอ็มเปิดเดียว
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปประตูแล้ว
ทำท่าจะออก
เอ๊ะตามพี่มา
ไป
ทำท่าจะออก
ตามพี่มา
พี่เปิ้ลเปิ้ลฮิวเลยจะหนูจะเสร็จแล้วเนี่ย
ออกออกออก ไปประตูนู้นเหรอไปประตูนู้น
อ้าวไม่
ตรงไป
เหรอ
เสร็จนี่หว่า
ตรงไปเนี่ยถึงแล้วเนี่ยถึงประตูแล้วเนี่ย
ไปประตูไหนกันอ่ะ
มันตามมาพี่มันตามมา
ไอ้แจ๋วพี่
เราต้องไป
พี่โต้งมัน
ว่าเราต้องเราต้องไป
รับเขา
ตามมา
ช่วยอีกอะ
ส้มมันตามมา
ใช่ใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไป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 
ไปไปไป
ประตูอยู่ไหนสายกลางปะ
ส้มได้ไหม
ไปด้วย
อยู่ไหนครับบอกตำแหน่งประตูหน่อย
ไปด้วยผมกำลังไปผมกำลังไปประตูขวาขวาขวาบนผมกำลัง
อ๋อเอามาแล้วมาแล้วเจอพี่ส้มแล้วพี่เปิ้ลตามหนูมา
ขวาบนผมกำลังไปประตูขวาบน
บล็อกได้ไหมบล็อกได้ไหม
พี่เปิ้ลตามหนูมาบล็อกได้บล็อกได้บล็อกได้มันตามหนู
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว มันไปดักนะมันไปดักนะ
เอาวะ
เฮ้ยมันไปดัก
พี่ส้มไปพี่ส้มไป
ออกออกออก
เอ้ยเอ้ย เดี๋ยวผมไปรับอย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไปผมรับผมรับ
เฮ้ยเฮ้ย เออ
เอ
มันไม่ตีมันไม่ตีมัน้ไม่ตี
ยไป
เอา
บอกแล้วมันไม่ตี
เดี๋ยวผมคาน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 รอถอนฮุก
คานออกเลยดึงบังคับบังคับให้มันอุ้มบังคับให้มันอุ้ม
ฮะ
มีฮุกอยู่ตรงหน้าประตู
อะไรนะ มันอุ้มแล้ว
อุ้มแล้วอุ้มแล้วอุ้มแล้ว
<laughs>
ไม่มันกลับไป
ไม่เป็นไรพี่ส้มเพิ่งเฟสเดียว แต่ว่าถ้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 าขวางผมถอดได้อ้าวเฮ้ยขอโทษ
เอ๊ะวะ เอ้ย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  ไปพี่บอกไปพี่บอกไป
บังหน่อยดิบังหน่อย
เร็ว
พี่บอกไปโอ้โหเก้าสิบเก้า
เออ เออเออ
เก้าสิบเก้า แม่งยืนจุกเลย
อุ้ยประตูเอนทิตี้จะบีบ
ไปฮิวก่อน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 
ไม่ได้ครับต้องดึงแล้วต้องดึง
ไม่ได้เอนทิตี้จะบีบ
ออกเลยไง
แจ๋วแจ๋วต้องดึง
โอ้ยกอดไปเลย
มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว
ไป
ไปที
ไปไป
บล็อก
เดียวอันนี้นาทีชีวิต
ไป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 
บล็อก
สุดท้ายเท่านั้น
พี่บล็อก
ได้ไหมได้ไหม
พี่บล็อก
เราเราจะเลี้ยวขวา
ได้ไหม
เฮ้ยมันจะหมด
ได้
เรา
แล้ว
ไหม
สองคนจะเลี้ยวขวา
มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว
เออ
แม่งอย่างกับวิ่งรถ
ไอ้เหี้ยรอดเฉย
อย่างกับวิ่งรถแข่ง
เรือหางยาวได้ไหมได้ไหม
โอ้โห
เออ
รอดแกไม่น่ารอด
มันหงุดหงิดบ้างแหละเดี๋ยวดึงเดี๋ยวถอนฮุกเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้
จริงเราไม่จำเป็นต้องเหนื่อยขนาดนี้เนาะแต่มันก็
โอ้ยเกมนี้กี่นาทีเนี่ย
อ่อนว่ะ ก็สามหมื่นกับทุกคนนะครับ
เออ
เกมแรกก็เจ็บคอเลย
เออ
บาร์บีคิว
นี่คือกินความหวังหนึ่งด้วยที่แกะมา
เปลี่ยนโอกาสให้เป็นวิกฤตอีกแล้ว
เมื่อกี้พี่เอก็รอใช่ไหม
รอดครับ